สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ฤดูหนาวอย่างนี้ตะวันอ้อมข้าวนะครับ แผงก็รับแสงได้ไม่เต็มที่ ถึงจะ สิบโมงนะครับ แต่แรงดันก็ยังสวยอยู่ที่ สองร้อย ยี่สิบ โวลต์โดยประมาณ สายๆนะครับ เราก็จะหุงข้าวให้กับสุนัขนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบหม้อ เราก็หุงอย่างนี้ทุกวัน แต่โดยปกติทุกวันเนี่ยเราจะใช้ DC Direct แล้วก็มาแปลงด้วยอินเวอร์เตอร์แบบ Modified Sine Wave นะครับ เป็นแบบ MOSFET นะไม่ใช่ ไอ จี บี ที แล้วก็จ่ายมาที่ปลั๊กนี้เป็น เอ ซี แบบ หัวเหลี่ยมนะครับ คลื่นไม่ใช่ pure sine แค่จะใช้หม้อข้าวใบนี้นะครับ สำหรับหุงข้าว วันนี้เราก็ทำ ดี ซี มาแล้วหม้อหุงข้าว DC เอ ซี โดยมี Magnetic Contactor นะครับในการเป็นสะพานไฟ แล้วก็มีปลั๊ก power นะครับของ DC ตอนนี้จ่ายมาที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี แล้วก็ on นะพอ on ปุ๊บไฟหม้อก็จะติดนะครับ เพื่อที่จะ เป็นระบบ warm แล้วก็กด หุงตามปกติ กดปุ๊บ magnetic ก็จะทำงาน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากี่นาทีสุก ผ่านไปแล้ว สามสิบ นาทีนะครับ ข้าวใกล้ดีดแล้ว ก็ เดี๋ยวดูว่าจะดีดตอนกี่นาที ผ่านไปแล้ว สามสิบแปด นาที ข้าวดีดแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด warm ไฟ cook ดับไปแล้ว ตัว contactor ก็เด้งขึ้นมานะครับ ก็คือตัดกระแสไฟ ดี ซี ที่จากปลั๊กตัวนี้จ่ายมา ตอนนี้เหลือแค่เลี้ยง ระบบ เลี้ยงวงจรนะครับ switching แล้วก็ตัวอุ่น ข้าว หอมสวยเลยครับ คุ้มค่า เดี๋ยวต้องลองดูว่าใช้ได้นานกี่ปีกัน ซึ่งตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ก็ ใช้มาแล้ว หก ปีเข้าปีที่ เจ็ด นะครับสำหรับหุงข้าวขอบคุณที่รับชม